ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การดูดวงโดยภาพรวมนะคะ สามารถนัดดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ติดตามราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนนะ เรื่องการงานและการเงิน มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระรามกับนางสีดา พระแม่คงคา พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ขงเบ้ง พระเกศมงคล พระทักษะการงานเป็นช่วงเวลาที่คุณเบื่อหน่ายนะ ช่วงเวลานี้ก็ทำไปเรื่อยๆก่อน รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่คุณทำอยู่แล้ว ระหว่างนี้คุณก็ทำไปเรื่อยๆก่อนนะ มันจะเด่นนะ ท่านใดที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เปิดร้านเสริมสวย บริการด้านงานแต่งหน้า นวดแผนไทย สปา โรมาเทอราปี งานทางด้านการบริการต่างๆเนี่ยเด่นมากที่จะเริ่มต้นทำได้จนถึงวัยที่คุณเกษียณได้เลย ทำไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวา แต่ยิ่งท่านใดที่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวในวัยเกษียณเยอะๆ ถือว่าคุณจะมีรายได้ที่มันมั่นคงได้มาเรื่อยๆได้มากขึ้น การเงินจะอยู่ในเรื่องของการวางแผนด้านการเงินให้ดี มีแผน A B C เมื่อเหตุการณ์แบบไหนเกิดขึ้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ ใช้อะไรกับสิ่งที่มันมีมูลค่าสูงที่มันตัวเนี่ยเริ่มต้นโฟกัสเรียนรู้สิ่งที่เราพลาดไปนะคะ เริ่มต้นทำใหม่ด้วยฐานหนึ่งบุญเลยทำให้คุณผ่านเรื่องทั้งดีและร้ายไปได้ ท่านใดที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับงานที่ไม่ได้เป็นหน้าที่หลักต้องช่วยเหลือทั้งหน้าที่ของตัวเองและหน้าที่ของคนอื่นรับหมดจบอยู่ที่ตัวต่อไปเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระรามแผงสอง ท้าววิรุฬหก เทพพระเสาร์ ดูเหมือนว่าคุณจะมีตัวเลขที่มันเป๊ะปะตั้งใจไว้แล้ว ระมัดระวังการคิดเครียดกังวลเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงินนะคะ คิดเครียดหมุนเงินอยู่ตลอดเวลา คิดอะไรเรื่องของตัวเลขเนี่ยก็คิดให้ถี่ถ้วนแล้วกันนะ แต่คุณเนี่ยมีเลขในดวงใจอยู่แล้ว เนี่ยโฟกัสไว้แล้ว หนึ่งนะคะ เจ็ด เจ็ด เลขที่เด่นก็คือ เจ็ด เจ็ด หรือ หนึ่งห้า ไปเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ พระแม่อุมา เทพพระอังคาร พญาราชสีห์จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟาดฟัน การมีความมีทิฏฐิมานะไม่ยอมกัน การทะเลาะกัน ปัญหาใหญ่ๆคือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การมีภาระหนี้สินต้องรับผิดชอบ เข้าใจว่าการมีคู่แต่ว่าเหมือนคุณบินเดี่ยวรับผิดชอบคนเดียว ลดทิฏฐิใส่หมวกของกันและกันประหนึ่งว่าลองเป็นตัวตนของอีกบุคคลหนึ่งมันก็ทำให้การทะเลาะเบาะแว้งมันเบาบางลง ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าหากว่าคู่ครองของคุณที่คุณมีอยู่เนี่ยมันปวดกระบาลเหลือเกินมันช่วยอะไรคุณไม่ได้นะ ไม่ต้องทะเลาะไปเลยค่ะนะคะ คุณยืนหนึ่งเลยนะคะ ภาระนี่อะไรก็ตามเดี๋ยวฉันจัดการเองนะคะ ไม่ต้องไปทะเลาะหรอกปวดประสาท ท่านใดที่ยังโสดอยู่อย่าเพิ่งเสี่ยงไปคบกับใครก็ตาม เพราะส่วนใหญ่มักเจ้าชู้แล้วเขาก็ยังไม่หยุด อย่างไรก็ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปในระยะยาวๆเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของชาวราศีกันค่ะ
เรื่อง
มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพธิดาพระจันทร์ สัจธรรม หนุมานนะมองเป็นในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวนะคะผู้ใหญ่ภายในบ้านหากท่านใดที่ตรวจพบโรคที่มันร้ายแรงแล้ว เกี่ยวกับพวกระบบเลือดทั่วร่างกายโดยเฉพาะช่วงขาช่วงล่างหรือโรคระบบเลือดอื่นๆในช่วงของการเฝ้าระมัดระวังช่วงเวลาที่คุณจะต้องยุ่งการดูแลนะช่วยเหลือดูแลทั้งข้อมูลรักษาหรือสุขภาพของคุณโดยรวมให้หมั่นดูแลสุขภาพจิตใจของตนเองนะอะไรที่มันเป็นไปตามวัยเกี่ยวกับพวกระบบเลือดดูข้อต่อการลื่นล้มการสะดุดล้มซุ่มซ่ามด้วยการทำอะไรบางอย่างเนี่ยคุณก็จะลืม
ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะคุ้มครองคนดี